สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้เป็นเที่ยงเนาะพี่น้องตอนนี้เป็นเที่ยง เมื่อวานนั้นลงคลิปไปก่อนหน้านั้นคือคลิปเมื่อวานเนาะจ้ะวันนี้วันศุกร์ที่เจ็ด มิถุนาบ่พี่น้องศุกร์ที่เจ็ดมิถุนามาเบิง อันนี้แมงดาสอนหวกพี่น้องมื้อนี้ได้กระติกหนึ่งเนี่ย เต็มป้อล่อเลยพี่น้องข้างฟิตน้ำแข็งพร้อมใส่กระติก อันนี้อืม ไปจะสุ่มสีผ้าไปเบิงตัวนี้ได้เต็มกระติกแล้วจ้ะ แมงดาก็เท่าใดแมงดาก็ยี่สิบสี่ตัวพี่น้องจ้ะ มีถึงตัวเถิกตัวแม่เนาะจ้ะวันนี้วันศุกร์ที่เจ็ดมิถุนายนนะคะเพื่อนๆค่ะ พี่ เลาะเลาะไปเรื่อย ออกจากนี้ไปกับสิไปหน้ายายสุ่มต่อเนาะจ้ะ รอสอนไปเรื่อยๆมึงเจอทีมงานสอนพี่น้องได้ละกระติกหนึ่ง กบกับสองโตแมงดาก็ยี่สิบสี่บ่ทันได้พ่อซ้ำนี่ได้หัวก็ได้กระติกหนึ่งแล้วล่ะจ้ะ ทีมงานสอน ขี่เลาะไปได้พี่น้องเลาะ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายที่ ที่ที่สิสอนห่วงแล้วพี่น้องสิเศร้าเฮ็ดเวียกแล้ว มาแล้วแต่น้ำห่วงได้สามมื้อแล้วยายสุ่มนั่น หุ่นปลาม่อน ต่อไปนี่ออกจากนี่ก็สิไปหน้ายายสุ่มเนาะจ้ะไปแวะกินข้าวก่อนตอนนี้มันเที่ยง กินข้าวแล้วก็สิไปต่อกับโต๊ะสอนได้ก็สิไปเข้าตู้ไว้ฟีดไว้ฟีดไว้ก่อนพี่น้อง ยามนั้นก็จังสิมาแบ่งกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกทีเนาะพี่น้องตอนตอนไปทาอันนี้สอนอีกหมองมาทีมงานอันสอนห่วงพี่น้องตอนนี้มาหอดหน้ายายสุ่มนี่นี่หน้ายายสุ่มเขียวๆนี่ นี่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 หน้ายายสุ่มเขียวๆยาวไปหอดกกไม้ใหญ่พุ่น หน้าหอดหน้ายายสุ่มกกม่วงกกย่างไงย่างหน้าเนาะจ้ะ พี่หอดพี่ กุ้งบ้านนี้เลยจ้ะนี่ ยาวไปเลยยาวไปเลย ที่นาห้าไร่จ้ะเพื่อนๆจ้ะ พูดเขากำลังลงสอนต่อ อันนี้โต๊ะที่ได้กระติกหนึ่งก่อนหน้าที่ยายสุ่มถ้าให้เบิ่งอันยายสุ่มแวะแวะเข้าบ้านเอาไปเก็บไว้ อัดน้ำแข็งไว้นั่นเนาะจ้ะ ที่ได้กระติกเขียวๆนั่น พี่น้องจ้ายายสุ่มแวะกินข้าว กินข้าวเที่ยง แล้วก็มาสอนต่อจ้ะแล้วก็เอาตัวที่สอนได้ช่วงเช้านั่น เอาไปนอกน้ำแข็งน่ะจ้ะ เบิ่งติละพี่น้องบ่แม่นหน้าหวานเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง อันนั้นหญ้าโอ้อันเขา เขาเกี่ยวเขา หน้ามัน รถเกี่ยวมันมันเหี่ยแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่พี่น้องบ่แม่นหน้าหวานแล้วได้เพราะในหวานได้นี่ เบิ่งอ่อนซ้อนเขานะโอ้ย เบิ่ง ปานว่าตกกะ จะลกไปตะลกไปดำเนาะพี่น้องเนาะ อืมอ่อนซ้อน อันนี้คือนายายสุ่มเองนะคะ โอ้โห อันนี้คนวานเนี่ยพี่น้อง โอ้ยขันเทก็บ่ฮอดสิมีหม้องย่างดอกพี่น้องเอ้ย เอ้ยเอ้ย อืม น่ะ อิหยัง ต้นดูแม่นเอามาปลูกหรือเอามาหยังนี่ ฮะ เอามาปลูกบ่ หรือมันคือเอ๊ะอุ้ยอุ้ย คันแท้ย่างก็บ่ได้ มันพังเบิด จังไดจังไถดันแล้วก็ปั่นทางใต้ขึ้นมา อู้ ในหลายบ่นอเฮ็ดคันแท้หน้านี่เนาะ ฮะ มันโพดมันโพดเลย เบิ่ง ไถดันของเจ้าของเข้ามาแล้วก็ปั่นทางพี่ โพดโพเนาะ ในหลายพอสิบสอบบ่เนาะ ถามทันทีเลยได้ โอ๊ยโอ๊ย ได้บ่ล่ะ โพดโพโพดปงติละพี่น้อง เพิ่นเพิ่นไถดันเทิงๆแล้วเพิ่นก็มาปะนี่หน้ายายสุ่มเบิ่ง อย่าเด้อ ไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งเขาสอนห่วงยายสุ่มจมแล้ว ยายสุ่มจมให้พวก หน้าติดกันล่ะ อือฮึ ยายสุ่มมาหอดคันห่มมานำเลย เวลานั้นเขาก็สอนมาให้ยายสุ่ม มึงติละหน้าพุ่นพี่น้องยาวไปหอดฟังคลองทางพุ่น พุ่นหมู่บ้านยายสุ่มจ้ะ นี่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะจ้ะ จากบ้านนี่หน้ายายสุ่มจากบ้านนี่ฮอดบ้านพุ่นเด้อพี่น้อง หืม เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง บ่ บ่ไปดอก เว้นตาดำผู้ใดนี่ อืมพี่น้อง อุยตาย อายะคือเก่าพี่น้องเอ้ยนะ พูดอายะคือเก่าอัวยัวอายะคือเก่า มึงเบิ่งเบิ่งหวกเลยนั่น อืมทีมงานสอนหวกมื้อนี้ เอาไปเก็บละสามกิโลพี่น้องเมื่อวานได้เมื่อวานได้สี่โล มื้อนี้เสร็จมันสิได้สติเก่าคือเมื่อวาน เดี๋ยวสุ่มขอไปใส่หัวก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันอีกทีหนึ่งแล้วค่ะน้องจ้าเห็นบ่นี่ ผู้สอนก็สอนสอนแล้วก็มาเทใส่วิง ให้ผู้ใส่ใส่สี่คนสอนสองคนเนาะจ้ะ
แล้วก็ใส่ขี้
แต่ยังบ่ทันปั้นยังบ่ทันอยู่
อืมอืม เบิ่งเบิ่งหนึ่งพี่น้องนี่ แป๊บเดียวที่มาเมื่อกี้นี่
ได้โลแล้ว
ได้โลละได้กิโลละพี่น้องเอ้ย หน้ายายสุ่มเองเด้อจ้ะนี่หน้าหน้าหน้ายายสุ่มเองเด้อจ้ะนี่ นี่นี่หน้าสุดนี่ล่ะ
เจ้าของ
ห่วงก็คือตัวคือยายสุ่มนี่ ขาวไปตะกินตะอยากเลยพี่น้องเฮ็ดจุ่มบุ่มอยู่โตหัวขึ้นโตยายสุ่มบ่จ้านี่ อืมคือโตยายสุ่มบ่โตป้อมๆคือยายสุ่มเห็นบ่ เนี่ยหน้าหักคือยายสุ่มเนี่ยโตหัว หัวหน้ายายสุ่มก็หน้าหักคือยายสุ่มแบบนี้แล้วจ้า อืมเบิ่งแน่น่ะนุ้ย
ไม่มีอันอื่นเกมเลยเนาะ
บ่อยากฆ่าซิโนเลยเบิ่งพี่น้องอืม อืมอืมอืม
นี่มันสองรุ่นเลยนี่
เนาะจ้ะยายสุ่มก็สิอันนี้แน่เด้อจ้ะต้องใส่ถุงมือเนาะจ้ะ
ก็สมกับเป็นสาว
สุ่มเป็นสาวราคา ผู้บ่าวมาเห็นมักอะต้องรักษาความสะอาดเล็บมือเล็บตีนให้มันสะอาดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยายสุ่มใส่ขี้ก็จ้ะค่อยเบิ่งกันอีกทีนึงผุนสอนอยู่พุ่น
ใส่กี่ไว้เราจะว่าไง
<laughs> ใส่ขี้กบ
ใส่กี่ครบ
ขี้หัวกบจ้าพุ่นหน้ายายสุ่มเขียวๆหรือฟาดหอดพุ่นเลยเด้อจ้ะพุ่น ที่เขียวๆคนอื่นเขาว่าแล้วเบิดหน้ายายสุ่มเพิ่นได้วานอยู่จ้ะ
ผัวบ่
เขียวนี่บ่แม่นเขียวนี่บ่แม่นว่าเขียวหวานแล้วได้พี่น้อง
ผัวอยู่ผัวไปไทยอยู่
เขียวเขามันโลนตอนเพิ่นเกี่ยวมันขึ้นไหม โอ้ยพี่น้องปีหนึ่งปีหนึ่งมันโลนถิ่มบ่แม่นน้อยๆเด้เขา
เขาจะมาลนคาเขาเขา บ่บ่ ตะกี้ก็บ่ได้ลนแบบบ้านนี่เนาะยายยายคำ
หอดปากเนาะ
แม่นแม่นที่สิฮอดปากฮอดท้องพี่น้องเอ้ยเหียคักเบิ่ง
เนาะ กี้จะไม่ได้ลนคาลนนี้ไหนเขาจะได้ก็
ไปบ้านได้เนาะ
ว่าแม่นสิหลายกระสอบอยู่เบิดหน้านี่
สามสอบสี่สอบพุ่นเลย
เนาะโอ้พี่น้อง เดี๋ยวใส่หัวก่อนพี่น้องเว้าหลายมันยาวมันยืด
ก็ซ้ำเฮาเมื่อวานที่สี่สอบ
พูนเอามาขึ้นละสอนขึ้นมาอีกละพูนผู้ใส่กันนับกับบ่ทัน เพื่อนเพื่อน พี่น้องนี่มาหมองไม้เด้อจ้ะ หมองในนี่ก็ได้กลักอีกกระติกหนึ่งมาแต่หน้ายายสุ่มประมาณโลครึ่งเนาะจ้ะ ก็มาลงหมองนี้เนาะจ้ะ ทางนี้ทางไปอีกบ้านหนึ่งเนาะจ้ะหมู่บ้าน โรงเรียนค่ะ ถ้าคนที่เบิ่งคนบ้านเดียวกันก็ยายสุ่มฮู้ เบิ่งก็จะฮู้ว่านี่เป็นบ้านโนนเนาะจ้ะ ทางทางบ้านโนน เบิ่งพี่น้อง ตีละพุ่น เลยยายสุ่มสิพาไปเบิ่ง ว่า มาทางนี้ได้หน่อยได้หลายส่ำใดเนาะจ้ะ มาทางบ้านโนนนี่ ล้างแล้วใส่กระติก ไว้แล้วจ้ะ ในคุต่างหาก ผู้ชายสอนแต่ว่าก็ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ ช่วยกันช่วยกัน มื้อนี้วันที่เท่าใด วันที่เจ็ด มิถุนา วันศุกร์ที่เจ็ดมิถุนา สิว่าคลิปเก่ายายสุ่มบ่บ่จ้าบ่แม่นคลิปเก่าตัวนี้ของวันที่เจ็ดเนาะจ้ะ เอามาลากเอามาให้เพิ่นเบิ่งพี่น้องเบิ่งเธอเปิด อันนี้กระติกนี่ก็เต็มค่ะกระติกที่สองค่ะกระติกแรกเอาไปไว้บ้านแล้วจ้ะ
นี่เอานี่เบิ้งนี่
อันนี้กระติกที่สองเนาะจ้ะ
นี่กำลังเอาขึ้นมา
นี่ฮะกำลังเอาขึ้น
น้องอยู่ไส
เก็บหน้าไม่อยู่
น้ำอยู่บ่มี
ปะโต
เก็บอยู่หน้าไม่อยู่ผม
พี่น้อง พี่น้องเบิ่งติละนะ
ไปเกี่ยวน้ำอยู่
อืม
ไป เอาไปอีกเอาไปอีกฝาดหนึ่งบ่ให้พอแล้ว อืม ว่า หน้านี้พอแล้ววะติ เดี๋ยวขอไปเบิ่งอีกที่หนึ่งจ้ะ อืม ทีมงานสอนจ้ะ ก็สิแบ่งกันพูนผู้หนึ่ง พี่น้องพูนผู้หนึ่ง พูนพูนพูนผู้หนึ่ง
ยายสุ่มเอาเกือบเจ้าในเด้อนี่
เอออันนั้นน้องสาวยายสุ่มจ้ะ
ยายสุ่มจะมาซุบเอาตัวนี้เด้อ
เออเออ พี่น้องจ๋ามาเบิ่งนี่นี่อันนี้รอบบ่าย บ่ายบ่ายโมงไปถึงสี่โมงเย็น
เอาเกือบไปเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ ก็ยังว่าไปให้ใต้แก้ให้โอ้ยจะมึงเนาะหยาแล้วมึงก็ถือกูตึก
ส่วนตะกร้านี้นะคะไปหาหัวม่อมนี่วันที่เจ็ดเนาะ อันนี้รอบแปดโมงไปหาเที่ยง นี่พี่น้องจ๋า
กางเกงนั่นกางเกงยื้อเครื่องตัวนี้ขาดนะกางเกงก็เสือน่ะ
พอแมงดาพอรอบเสาพอแมงดาได้พี่แมงดายี่ แมงดายี่สิบ สี่ตัวค่ะเพื่อนๆค่ะ
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ครับเอาตัวเถอะออก
อืม ปิดไปเลย
นี่ยัง
จ้ะพี่น้องกะละมังนี่เนาะ ยายสุ่มกับสีแบงเนาะจ้ะนี่หวกประมาณเกือบห้ากิโลเนาะจ้ะพี่น้องกะละมังไว้เป็นหน่อยๆได้พี่น้องเกือบเต็มนี่ คลิปนี้ยายสุ่มกับสีฝากไว้ซ้ำนี่แหล้วเนาะจ้ะพี่น้องคลิปไปสอนหวกยายสุ่มเนาะกบได้สองตัวตัวหนึ่งขังไว้ตัวนี้มันตายเนาะจ้ะ แมงดาก็ยี่สิบสี่ตัว ก็สิหารกันล่ะพี่น้องไปมาหลายคนเนาะจ้ะ
อีอีหน่อยก็สิหานำเฮาอยู่บ่หวก
พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ฝากเบิงฝากชมฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจยายสุ่มคือเก่าล่ะคลิปนี้คลิปสอนหวกเนาะจ้าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ